สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อย Kookrua นะคะ วันนี้แอดชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำเมนูหมกหม้อปลาดุกกันค่ะ ลองไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาเตรียมเครื่องหมกหม้อกันค่ะ ใส่ตะไคร้นะคะ โขลกตะไคร้ให้ละเอียดก่อนนะคะ เมื่อตะไคร้ละเอียดแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่พริกแห้งนะคะ แล้วก็พริกสดนะคะ เป็นพริกจินดาแดงค่ะ โขลกให้ละเอียดนะคะ อัตราส่วนผสมแบบละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถเลื่อนลงไปดูได้เลยค่ะ จากนั้นใส่หอมแดงนะคะ ส่วนความเผ็ดนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะคะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกเยอะหน่อยนะคะ จากนั้นโขลกให้ละเอียดเข้ากันค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แค่พอหยาบๆนะคะ จากนั้นค่ะเราจะตักส่วนของเครื่องแกงนะคะ ที่ใช้สำหรับหมกนะคะ ใส่ลงไปในหม้อได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำล้างครกนะคะ ตรงนี้อย่าใส่เยอะนะคะ ถ้าใช้น้ำเยอะเดี๋ยวหมกเราจะเป็นต้มไปซะก่อนนะคะ จากนั้นใส่น้ำปลาร้าเลยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำปลาค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันนะคะ เมื่อทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่ปลาดุกนะคะ หั่นและล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แอดใช้แป้งมันนะคะ ในการล้างปลานะคะ เพื่อลดความคาวนะคะ จากนั้นใส่ผักชีลาวค่ะ ใบแมงลักค่ะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ ใบมะกรูดค่ะ จากนั้นคลุกให้เข้ากันก่อนนะคะ ตรงนี้ผักนะคะ แล้วแต่ทางที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ ใครชอบผักอะไรก็ใส่ไปได้เลย บางท่านแอดเคยเห็นนะคะ เขาจะใส่เป็นมะเขือเปราะด้วยนะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะยกหม้อขึ้นตั้งไฟแล้วนะคะ ตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ปิดฝาหม้อได้เลยค่ะ เราสามารถเปิดฝาหม้อเช็คดูได้นะคะ ว่าเนื้อปลาดุกสุกหรือยังหรือว่าน้ำแห้งหรือเปล่านะคะ ถ้าน้ำแห้งเพื่อนๆสามารถเติมน้ำได้เลย ทยอยเติมนะคะ จะได้ไม่แฉะเกินไป นี่เนื้อปลาเริ่มจะสุกแล้วนะคะ จากนั้นแอดจะกลับด้านปลาดุกนะคะ ใกล้จะสุกแล้วนะคะ ปิดฝาตั้งไว้อีกทีนึง เนื้อปลาดุกมันจะค่อนข้างเหนียวและแข็งนะคะ เราต้องตุ๋นให้ออกนิ่มสักหน่อยนะคะ ของแอดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ หมกหม้อปลาดุกของเรา เนื้อปลาสุกแล้วนะคะ นี่น้ำก็มีนิดหน่อยคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ หมกหม้อปลาดุกนะคะ เพื่อนๆสามารถเลื่อนลงไปดูรายละเอียดส่วนผสมที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ